อูเนี่ยอย่าไป สนใจหาความรู้อย่างนั้น เพราะถ้าเราไปสนใจหาความรู้อย่างนั้นเราจะหลงกลายไปเป็นสังขารตลอดเวลาเลย จะกลายเป็นตัวสังขารได้ปรุงแต่งได้ แต่ที่โยมบอกพลาดช็อตเด็ดไปช็อตสำคัญไปก็คือ ไอ้ตัวในใจที่มันกำลังหาหาหาดิ้นรนทำความเข้าใจอย่างนี้ใช่อย่างนี้ไม่ใช่ อย่างนี้ใช่ไหมคะ หรืออย่างนี้ไม่ใช่ เราจะต้องกลับมารู้อย่างนี้ใช่ไหมมารู้ที่ตัวรู้อย่างนี้ใช่ไหม เวลามันมันเคลื่อนไหวเราเราค่อยออกไปรู้มันเวลามันไม่เคลื่อนไหว มันสงบแล้วเราต้องกลับเข้ามารู้มันรู้ตัวมันเองไม่สงบใช่ไหมอันนั้นไม่ใช่สาระสำคัญ สาระสำคัญคือไอ้ตัวที่มันปรุงแต่งเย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 งอยู่ตลอดเวลานี้ว่าไอ้นี่ใช่ไหม มันเวลามัน สงสัยใครรู้ แต่มันปรุงแต่งเราต้องออกไปรู้ความปรุงแต่งนี้ใช่ไหมสงบแล้วมันต้องกลับมารู้ความสงบภายในใช่ไหมไอ้ตรงนี้ไม่ใช่สาระสำคัญตัวนั้นมันสังขารทั้งหมดนะสงบเดี๋ยวก็ไม่สงบเป็นสังขารทั้งหมดแหละ แต่ที่เราสงสัยใครรู้ตอนเนี้ยมันก็สังขารเราเราหลงตัวเนี้ยหลงไปเป็นตัวสังขารตัวนี้เลยตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ย ไอ้ตัวสงสัยใครรู้ได้เป็นตัวเรา เลยก็เอาสังขารมาเป็นตัวเราเอาตัวเราเป็นสังขารได้ แต่ไม่ได้เป็นรู้ออกมาจากใจว่าไอ้ตัวขันธ์ห้าไอ้ตัวปลอมเนี่ยมันกำลังสงสัยใครรู้อยู่ โยมหมูอุดเนี่ย แปลกมากเลยอ่ะพอเข้าใจแล้วเออเข้าใจแล้วค่ะ แล้วมันก็ทิ้ง มันก็ว่างเปล่าไปหมดเลยความเข้าใจความรู้ทั้งหมดอ่ะ ไม่มาเป็นรู้เลย อ่าเข้าใจแล้วแล้วก็ทิ้งไปหมดเลย แต่ไม่เหลือรู้เลยอ่ะไม่เป็นรู้เลย แล้วก็อ่าพอพอพอถามทีอะไรทีเข้าใจแล้ว หายไปหมดเลย เข้าใจแล้วต้องเป็นรู้แต่ไม่เป็นรู้เลยหายไปหมดเลย ปล่อยวางหมดเลย ไม่รู้เลยไม่รู้สังขารเลย ไม่ไม่เป็นรู้เลย เข้าใจแล้วแล้วก็ใช้ความคิดต่อไปตามปกติเข้าใจแล้วใช้ชีวิตใช้ความคิดต่อไปตามปกติเอาทำไมเป็นอย่างนั้นนะ ทำไมทิ้งรู้ไปหมดเลย หืม
นอกจาก ปัจจุบันขณะ
ยังไงเรียกว่าปัจจุบันขณะ
หมายถึงว่า รู้ รู้เนี่ย เราจะต้องอยู่กับรู้เนี่ย ทุก เหมือนกับ ที่หลวงตาเคยเทศไว้ในฝ่ายว่า มีสติตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันทุกขณะ คำว่าขณะเนี่ย ไม่ ปัจจุบันเนี่ยมันมันหมายถึงไม่ไม่ใช่หมายถึงเป็นปัจจุบันของกาลเวลาหรืออะไรแต่ว่าเป็นปัจจุบัน ที่จะต้องติดต่อเนื่องกันทุกขณะ แต่ว่า พอเมื่อกี้นี้ พอได้รับคำตอบเข้าใจแล้วเป็นที่พอใจแล้ว มัน มันหลุดปัจจุบันไปมันพลาดตรงนี้ไปที่จริงแล้วเราจะต้องตอบ รู้ที่จะต้อง ต่อเนื่องทุกขณะจิต ไม่ไม่ทิ้งได้ไม่ห้ามไม่ให้ทิ้งเลย
รู้อะไร รู้อะไร
รู้สึกตัว รู้ ตื่นรู้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โยมหมูเข้าใจผิดเดี๋ยว
เวลาที่มันอยู่กับรู้นี่มันก็ไม่ มันก็ไม่มีอะไร ว่าเป็น ว่าเปล่า
ไม่ใช่นั่นไม่ใช่ไม่ใช่ โยมหมูผิดตัวเอารู้รู้ว่าผิดตัวแล้ว เอารู้ที่มันสามารถปรุงแต่งได้ที่รู้ที่เข้าใจได้รู้ที่มันว่างได้ รู้ที่มัน พึงพอใจได้ รู้ที่มันประมวลผลได้มาเป็นรู้หมดเลย แล้วก็เลยเอารู้นั้นไปปรุงแต่งได้ด้วย แต่ทุกตัวที่ที่หลวงตาพูดเนี่ยรู้ที่มันประมวลผลได้ที่มันปรุงแต่งได้ที่มันเข้าใจได้ที่มันรู้สึกว่างได้ที่มันพึงพอใจได้ที่มันอิ่มเอิบได้เราเข้าใจแล้วเข้าใจเข้าใจแล้วแม่คราวนี้เข้าใจมากเลยเข้าใจขึ้นไปอีกเข้าใจขึ้นไปอีก ไอ้ตัวเหล่านี้ มันเป็นอะไรมันเป็นตัวอะไรเนี่ย มันเป็นสังขารหรือว่าอะไร มันเป็นสังขารทั้งหมดเลยที่ที่เดี๋ยวหมูพูดมาเนี่ยที่หมูเป็นอยู่เป็นอยู่ตอนนี้คือไปหลงเอาเป็นเอาตัวสังขารเป็นตัวเราหมดเลยอ่ะ ไอ้ตัวนี้เป็นตัวสังขารทั้งหมดเลยนะเนี่ยเป็นตัวสังขารตัวปรุงแต่งทั้งหมด ไอ้ตัวอะไรที่มันแสดง action ได้แสดงกิริยาการได้แสดงพฤติแห่งจิตได้ แอบคิดแอบนึกแอบตึกแอบกระทำอะไรได้ในที่ลับที่แจ้งได้ตัวนี้เป็นตัวสังขารปรุงแต่งหมดเลย แต่ถ้าสังเกตได้ดีๆเดียวใครว่ารู้เรากำลังทำกิริยาการแบบนี้ภายในใจ อันนั้นแหละคือถึงจะเป็นรู้แท้ๆใครกำลังรู้ว่าเนี่ยเรากำลังใจว่างอยู่ ไอ้ที่มันไอ้ใจว่างไม่ใช่รู้ แต่ใครมารู้ว่าตอนนี้ใจว่างอยู่ไอ้ใจว่างเนี่ยเป็นสังขารปรุงแต่งเป็นขันธ์ห้า เป็นเวทนาขันธ์ ไอ้ใครมารู้ว่าเนี่ยถ้าสังเกตดีใครมารู้ว่าเราเนี่ย ดีใจโอ้ยเรากำลังเข้าใจมากเลยเรากำลังเริงร่าภายในจิตใจรู้สึก โอ้ยวันนี้ปิติมากเลยมันเบิกบานมากเลยเราเบิกบานมากเลยมันพูดอยู่คนเดียว เราเบิกบานมากเลยเราเริงร่ามากเลยเราเบิกบานมากเลยเรา ไอ้นี่มันเป็นอะไร ไอ้สิ่งเหล่านี้ถ้าเราสังเกตดีๆเราไอ้เราไปเบิกบานในที่ลับที่แจ้งไงก็ตามโอ้ยสมมติเราไปเข้าห้องน้ำโอ้ยวันนี้เรามาชัดเจนมากเลยเข้าใจมากเลย แท้จริงไอ้นั่นน่ะ ถ้าสังเกตดีๆเอ้าใครมารู้ว่าเราเบิกบานวะเนี่ยใครมารู้กับเราแม่เราเข้าใจมากเลยชัดเจนมากเลยโอ้โห หรือว่าอึ้งเลยแม่โดนไม่โดนอาจารย์ดุอีกแล้วอึ้งอึ้งเออเนี่ยกำลังโดนอาจารย์ดุกำลังอึ้งไปเลยอะไรเงี้ย เราสังเกตดีๆใครมารู้เราเรากำลังเป็นอย่างเงี้ย ใครมารู้ไอ้ที่ไอ้ที่มารู้ว่าเรากำลังเป็นอย่างนี้เนี่ยนั่นน่ะคือเราแท้ๆนั่นคือรู้ เป็นรู้ แต่ไอ้ไอ้ตัวเราที่มีอาการอึ้งไปเลยโดนดุมั่งโดนชมเชยมั่งแหมดีมากอะไรมั่ง แล้วมีอาการเริงร่ามากอะไรเงี้ย ไอ้ตัวนั้นน่ะสังเกตดีๆมันเป็นตัวปรุงแต่ง เดี๋ยวหดหู่ได้เดี๋ยวเริงร่าได้เดี๋ยวผ่องใสได้เดี๋ยวเศร้าหมองได้มันเป็นตัวสังขารตัวปรุงแต่ง แต่ถ้าเราสังเกตดีๆเราสังเกตดีๆต่อให้เราไปแอบเราไปเข้าห้องน้ำเราไปแอบเริงร่าหรือหรือโดน หลวงตาดุไปว่าไป แล้วเข้าห้องห้องน้ำก็จะอึ้งอึ้งไปเลย แต่สังเกตดีใครมารู้เราตอนนี้โดนดุมาอึ้งไปเลยใครมารู้ว่าอาจารย์ชมเชยเรามาเราแม่พองใสมากเราวันนี้แจ่มใสมากอะไรเลย ถ้าสังเกตดีๆ ไอ้ตัวที่แจ่มใสตัวที่เริงร่าตัวที่อึ้งตัวที่โดนดุไอ้ตัวนี้ถูกรู้ทั้งหมดไอ้ตัวไหนถูกรู้เป็นตัวสังขารตัวปรุงแต่งตัวปลอมหมดเลยเป็นตัวสมมุติเดี๋ยวมันต้องตายแตกดับหมด แต่เราแท้ๆเนี่ยคือไม่ว่าเราจะมีกิริยาการอย่างไรไปซ่อนที่ไหนอ่ะมันรู้เราหมดเลยเนี่ย ไอ้นั่นแหละเราแท้ๆที่ไม่เกิดไม่ดับไม่แตกไม่ทำลายไม่มีตัวตน ไม่อาจจะหลบซ่อนเราได้เลย ไอ้เราที่มารู้ตัวเราได้เลยไอ้นั่นแหละเป็นรู้นั่นน่ะ เนี่ยเนี่ยตัวที่กำลังประมวลผลตอนนี้ด้วย ที่กำลังประมวลผลเอออ่ะอ่ะอย่างนี้เอออย่างนี้นี่อย่างนี้โอ้อย่างนี้เราเรา กำลังประมวลผลเออเออตัวนี้เข้าใจอืมอืมไม่ใช่เออเออเออตรงนี้เอออย่างนี้อย่างนี้กำลังไอ้ตัวประมวลผลนี่ก็เป็นตัวสังขารนะ ตัวปรุงแต่งเป็นตัวเป็นตัวสมมุติตัวปลอมนะที่ประมวลผลได้เนี่ย มันมีตัวประมวลผลอยู่ข้างในใจ เหมือนเราสั่งอะไรป้อนข้อมูลเข้าไปให้มันปรินเตอร์ แล้วเรากดเครื่องปรินเตอร์ปุ๊บมันจะประมวลผลก่อนที่มันจะสั่งปริ้นออกมามันจะเสียงดังแก๊สแอดแจ๊ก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 เนี่ยตอนนี้ที่มันอยู่ในใจอันเนี้ยคือตัวสังขารไอ้เนี่ยตัวมันปรุงอยู่ข้างในเนี่ยกำลังกำลังประมวลผล อาจารย์ดุบ้างชมเชยบ้างเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างอะไรประมวลผล กำลังกดเครื่องอยู่อ่าแจ๊ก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 ไอ้ตัวนี้เป็นตัวประมวลผลเนี่ยไอ้ตัวสังขารตัวปรุงแต่ง อย่าหลงเอาไปตัวเราไปประมวลผลซะละ ตามจริงในหมู ไอ้ข้างในใจเนี่ยมันมันมีประมวลผลไหม มันมีประมวลผลวิเคราะห์วิเคราะห์อยู่ไหมตามจริงตอนเนี้ยเอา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 พูดเอาไหม
มันไม่ได้วิเคราะห์หรือประมวลผลออกมาเป็นคำพูดค่ะแต่ว่ามัน
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ยุบยิบยิบแบบแบบไม่เป็นภาษาคน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
แต่แต่แต่ว่า ก็เห็นมันอยู่ เห็นมันอยู่แล้วหลวงตาบอกว่ามันเป็นสังขารพอมันเป็นสังขารเราก็ย้อนกลับ คล้ายๆ
อืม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 เดี๋ยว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 
เราก็ไม่เอา
ไม่สะดุดไม่สะดุดโอ้โหคิดนึกว่าจะสะดุดแล้วพวกเดี๋ยวเนี่ย หลุดพอจะพูดอย่างเดียวเลยไม่หยุดเลย
มันก็หมดความสนใจ
โอ้โหเมื่อกี้นึกว่าสะดุดขาดเลยนะเนี่ย เมื่อกี้นิดเดียวเนี่ยไม่ไม่สะดุด ที่บอกว่าเออเห็นแล้วเห็นแล้วแหละเลยก็ พยายามจะจะย้อนเข้าไปดู ถ้าเป็นรู้มันย้อนได้ไหม อ้าวถ้าทำไมไป เออ เมื่อกี้จะฟันให้ขาดตรงเนี้ยแล้วพอพูดต่อปุ๊บไม่มันเลยไม่ทันเลย ไม่สะดุดมันก็เลยพูดไปเลย ขาดเลยไปเลย เอาเอาให้ ให้เข้าใจเอาอย่างนั้นให้หมอก่อนเอาหมอตุชัยก็ได้เอา ขนาดรู้ยังฟังยังฟันไม่ขาดเลย ขนาดรู้เห็นเนี่ยกระจ่างกระจายยังฟันไม่ขาดเลย ความสามารถขนาดนี้ยังฟันไม่ขาดเลย เรายังยอมแพ้เลย ต้องให้ตรงไมค์คนอื่นได้ไปเลยยังยอมแพ้เลย คิดว่าวันนี้ไม่ได้เอาเดี๋ยววันหน้าคงได้วันนี้ไม่ได้วันหน้าคงฟันขาดได้ วันนี้คงไม่ยังไม่ใช่เป็นวันของเขา วันข้างหน้ายังมีอยู่ การ การสอนคนไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย รู้ตัวเองดีกว่า สอนคนเนี่ย แต่มีจะมีความรู้เขาทุกทุกขณะจิต ยังฟันไม่ขาดเลยเพราะว่า มัน ภายในใจเขาซับซ้อนเกินไป จริงๆบางทีเราใจร้อนเกินไป เรากะฟันทีเดียวให้ขาดทีเดียวให้ขาดฟันหลายทีฟันไม่ขาดมันฟันใส่หนังสติ๊กยางหนังสติ๊กฟันแล้วก็เด้งฟันแล้วก็เด้งฟันแล้วก็เด้ง
แต่หลวงตาเมตตาเป็นที่ครับ
อืมอืม บางทีใจเขาสงบไม่พอ บางทีในใจเขาไม่มีความเล่าร้อนมีความอยากรู้อยากเห็นอยากได้อยากเป็นมากเกินไป อยากจะพูด มันบางทีมันพูดสวนออกมาเลยไม่มันมันเลยไม่มันขาดความสงบปุ๊บ ไอ้ตัวนี้มันซึ่งบอกอาสวะอนุสัย กิเลสเครื่องดองสันดานนิสัยความเคยตัวเคยใจของแต่ละคนเนี่ยมันมาปิดบังหมด ความอยากรู้อยากเห็นอยากได้อยากเป็นอยากพูดมากไว้อยากพูดให้ฟัง นิดเดียวที หลายคนพลาดช็อตเด็ดตรงนี้ไปอยากพูดให้ฟังอยากพูดเลยเออต่อ อีกนิดเดียวเราอุตส่าห์สั่งไว้บอกว่า หลวงตาเนี่ยจะบอกอย่างเดียวนะจะมีหน้าที่ทำต่อไปเลย พอพอบอกปุ๊บ ความหมายพูดเลย จบเลยตอนนี้ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้สมาธิตรงนั้นนะมันสติปัญญาตอนนั้นมันกำลังจะเปี้ยงแล้วมันขาด หลุดไปแล้ว พอความหมายจะพูดจะพูดจะโต้ตอบมันหลุดไปเลย หลุดมันไม่มันไม่ไม่เป็นธรรมขณะจิต ความสงบใจไม่พอ ความสงบใจ ตรงนี้จึงเห็นคุณของความสงบใจความสงบใจไม่พอ เลยมันจะถูกไอ้อวิชชากิเลสตัณหาพวกไอ้อาสวะนุสัยความเคยตัวใจนิสัยของเรา มันจะ อยากจะพูดอยากจะเราเห็นอยากเข้าใจอยากจะเป็นอย่างอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันมันอยากจะโต้ตอบข้างในมัน ถ้าแม้แต่หลวงตาไม่ไม่ให้พูดตอนนี้ให้กันนี้แต่ข้างในมันโต้ไม่หยุด มันโต้มันเถียง มันเหมือนกับวันนี้เราก็ไปกับไปกับโยมอ๋องไปที่ ที่ นี่นแหละ โฮมโปร มีโยมคนหนึ่งเนี่ย มีโยมคนเนี่ยแบบอย่างเงี้ย active เงี้ยมีความรู้ความเห็นใจอยากจะบอกอยากจะเล่าเดี๋ยวเวลา เวลาหลวงตาพูดไป โอกาสที่จะไปเบรกเขาให้หยุดได้ไม่มีเลยคือ ฟันในขณะจิตไม่มีเขาปุ๊บปุ๊บออกมาเลยพอพอเราบอกงี้ปุ๊บเขาก็ ปุ๊บ รู้ออกมาหมดเลยอ่ะแต่รู้ของเขาเนี่ยมัน พอเราฟันขณะจิตไปเขาพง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 อย่างนี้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 ใช่ไหมอย่างนี้อย่างนี้รู้หมดเลยอย่างนี้อย่างนี้ เสร็จแล้วก็เราก็รอให้เขาหยุดพูดหยุดพูดเสร็จแล้วก็ฟันขณะจิตบอกเขาอ่ะ พอบอกปุ๊บไม่พูดไม่ทันเสร็จอ่ะอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม อือหือเผลอท้ายบอกว่า ของคุณนี่มีมีมีแต่พุ่ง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 ไปข้างหน้าแต่ไม่รู้ใจที่มันต้นทางที่มันพุ่ง แต่มันไปที่ปลายทางแล้วเรียบร้อยแต่ต้นทางนี่ที่มันจะพุ่งออกไปไปใส่ใครเนี่ย มันไม่รู้อ่ะ พอเราตอบไม่ตอบไม่ทันใจก็หงุดหงิด หงุดหงิด แสดงอาการออกเลยหงุดหงิด ใช่ไหมตามหมองวันนี้แล้วก็เป็นกันนั้นเนี่ยเป็นกันเนี่ยอย่างโยมโมอูดเนี่ยโยมอะไรนะโยมพี่สาวของท่านเนี่ย เป็นเนี่ยมาตั้งแต่วันแรกเราพยายามหัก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 ดิบมาอยู่เรื่อยๆให้อ่อนลงอ่อนลงอ่อนลงเหมือนไม้เหมือนเหล็กให้มันเหลือเป็นไม้แปรไม้แปรรูปไปเป็นหวายพร้อมจะดัด มันแข็ง มันจะโต้จะโต้ข้างในอ่ะมันจะโต้ตลอดโต้โต้โต้ มันโต้ มันจะพูดออกมาพูดความเข้าใจออกมาพูดจะพูดให้ฟังจะพูดให้ฟังจะพูดให้ฟัง แล้วก็พอพูดจบ ธรรมะหายหมดเลย อยู่กับปัจจุบันหายหมดแต่มันไม่รู้ มันไม่เป็นรู้จริงไงพูดจบแล้วโต้เสร็จแล้วอยู่ปัจจุบัน เสร็จแล้วพอจะพูดอีกมันพุ่งปุ๊บโต้ใส่เราอีก อะไรเงี้ยก็ ค่อยๆค่อยๆเบรก ย้ำเบรกย้ำย้ำย้ำเหมือนรถมันจะชนกันน่ะจะเบรกกันแค่ทีเดียวไม่ได้ก็ต้องค่อยๆค่อยเบรกยึดฟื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 ดให้มันหยุด slow down เนี่ยโยมพี่สาวเนี่ยกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ใช้เวลาหลายวันมากเลยวันเนี้ย จนกระทั่งมาถึงมาเห็นคนที่เป็นใบ้พูดเนี่ย วันนี้จึงเราจึงเห็นว่าหยุดไปได้เยอะมากเลยเนี่ยลองเอามาให้พูดหน่อยสิ พูดออกมาจากใจจริงๆหน่อยสิ แต่ละคนมันเป็นแบบนี้เราเหนื่อยมากเลยที่ใช้ความพยายามมากเลยนะเนี่ยแต่ละคนเนี่ย เจ้าตัวไม่รู้ว่าเนี่ยแต่ละแต่ละคนเนี่ยเราช่วยจนเต็มกำลังความสามารถ ไหนพูดออกมาจากใจสิเอา ว่าจริงอย่างที่เราพูดไว้เนี่ย เห็นไหม ไอ้ตอนที่เราอยากจะพูดเราไม่สนใจความรู้สึกใคร ไอ้ตรงนี้สำคัญมาก มันเลยไม่ยอมรับฟังเลยตอนนั้นจะพูด พอจะพูดให้ได้ เพราะตอนนี้อยากจะพูดต้องการจะพูดอย่างนี้อย่างนี้จะพูดให้ฟังจะพูดให้ฟังบอกไม่ใช่อยู่เฉยๆเดี๋ยวจะเข้าใจไม่ต้องจะพูดให้ฟังให้ได้ไม่ต้องการไม่ ไม่พูดไม่ได้เลยพุ่ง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 แล้วก็มันก็หายไปเลย ธรรมะมันก็หายไปทุกครั้ง อ่าแล้วมาถึงวันนี้แล้วเป็นไงเอา ทุกทีอยากจะพูดต้องพูดให้ได้พูดพูดพูดเถียงตลอดโต้ตลอดแล้ว ต้องพูดให้ได้อ่าแล้วมาถึงวันนี้แล้วเป็นยังไง
พอวันนี้มีความเข้าใจใน ในสิ่งที่หลวงตาสื่อหรือมีความเข้าใจใน ที่มาฟังนะคะก็ทำให้เราเนี่ย เข้าใจว่าอีตัวนั้นเป็นตัวสังขาร พอเรายอมรับเนี่ย มันก็รู้ตัวโดยปริยาย แล้วเราก็ หยุดการปรุงแต่งโดยปริยายของมันเองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสิ่งที่ ที่เมื่อกี้หลวงตา ถ้าโยมเข้าใจนะคะ หมายถึงว่าเราควรจะพอเราหยุดรู้ของมันของการปรุงแต่งโดยโดยอัตโนมัติของเราเองหรือว่าจะเป็นการที่ว่าเรา เคยสั่งมันเอาไว้ว่าโอเคอันนี้มันเป็นสังขารนะคะมันทำให้เรา ชัดเจนยิ่งขึ้นทำให้เราปล่อยแล้วเราต้องตระหนักความรู้สึกตรงนั้นของเราด้วยใช่ไหมคะ ที่เรารู้ตัวโดยปริยายตรงนั้นของเรานะคะ ไม่ทราบถูกหรือเปล่า
อืม อืม แล้วตอนนี้ ฝึกฝนยังไง
ก็ฝึกฝนอย่างที่พูดเนี่ยค่ะ
อืม
มันอาจจะผิดพลาดไปบ้างอาจจะถลำไปบ้างแต่ก็พอฟังที่หลวงตาอธิบายเนี่ย ก็เข้าใจว่า เราจะต้อง พอรู้ตัวนั่นก็คือรู้แล้ว แล้วเราก็อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็เหมือน ปรุงแต่งสังขารแล้วพอรู้ตัวก็รู้เรารู้ของความปรุงแต่งแล้วเราก็รู้ตัวตรงนั้นขึ้นมาก็ให้รู้ทำอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ มันก้าวผิดก้าวผิดก็จะก้าวผิด น้อยลงน้อยลง ผิดแล้วก็จะ ยอมรับที่จะผิดแล้วก็เริ่มต้นใหม่
ถูกต้องแล้วล่ะ แต่ยังไม่ถึงที่สุด ถึงที่สุดยังไงรู้ไหม ตอนที่รู้สึกตัวแล้วเราอยู่กับความรู้สึกตัว แต่ไม่มารู้ว่าร่างกายเราเนี่ย ไม่มาเป็นรู้ว่าร่างกายเราเนี่ยมีความคิดการพูดการกระทำอะไรทุกขณะจิตปัจจุบันเราไปอยู่แต่ความรู้สึกตัวแต่ไม่รู้ว่า ไม่เป็นรู้แต่ไปเป็นความรู้สึกตัวซะ แต่ไม่ได้มาเป็นรู้ว่าพอรู้สึกตัวแล้วก็ ไอ้ร่างกายเรามันคิดมันพูดมันกระทำอะไรทุกขณะปัจจุบันน่ะ ให้มันเป็นสังขารไปซะแล้วก็มาเป็นรู้ร่างกายจิตใจของเรา ให้เป็นรู้ รู้อะไรก็ไม่ว่าเราจะไปแอบคิดแอบพูดแอบกระทำแอบอะไรในซ่อนเร้นในที่ลับที่แจ้งไงก็ตาม ไม่รอดพ้นจากรู้ได้เลย ให้อยู่กับรู้ให้เป็นรู้นั้น แต่เราไปเป็นแค่พอมาหลงแล้วรู้สึกตัวแล้วมาฝึกแค่เป็นความรู้สึกตัวอยู่ทื่อๆอยู่งั้นแหละ แต่ ไม่ได้เป็นรู้ว่าเราแอบคิดแอบพูดแอบกระทำ หรือในที่ลับหรือในที่แจ้งหรือที่นี่เปิดเผยทุกขณะปัจจุบันน่ะให้เห็นว่าไอ้ร่างกายสังขารขันธ์ห้าสิ่งปรุงแต่งตัวสมมุติเนี่ยมันไม่ใช่เราที่แท้จริงแท้จริงมันมีเราแท้จริงคือผู้ที่มารู้ตัวเรานี่เอง แล้วก็ให้เป็นรู้นั้นหรืออยู่กับรู้นั้น คือรู้อะไรก็รู้ตัวเราที่เป็นขันธ์ห้าเนี่ยตัวปรุงแต่งตัวสมมุติเนี่ยที่มันมีการคิดการพูดการกระทำในทุกขณะปัจจุบันให้เป็นรู้ตัวเราเรื่อยไป แต่ให้เห็นว่าไอ้ตัวเราเนี่ยที่ถูกรู้เนี่ยเป็นตัวสังขารเป็นตัวปรุงแต่งเป็นตัวสมมุติแท้จริงเราคือรู้ที่ไม่มีตัวตนหาตัวตนมันไม่มี แต่มันสามารถรู้ตัวเราได้ตลอดเวลาให้เป็นรู้นั้นนี่เนี่ยมันจะไปถึงขั้นสูงสุดได้ รู้นั่นแหละที่ท่านกล่าวว่าเป็นใจ ผู้ใดพบใจผู้นั้นพบธรรม ผู้ใดถึงใจผู้นั้นถึงพระนิพพานพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระหลานทั้งหลายอยู่กับรู้นั้นหรือเป็นรู้นั้นไม่มาเป็นตัวขันธ์ห้าตัวปรุงแต่งรู้อะไรก็รู้ขันธ์ห้าเนี่ยรู้รู้ตัวเราเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่มันมันคิดมันนึกมันตึกมันตอมันพยายามอะไรไม่ว่ามันแอบคิดอะไรทั้งดีทั้งชั่วในที่ลับในที่แจ้ง ให้เห็นว่าไอ้ตัวที่มันถูกรู้เนี่ยที่ตัวปรุงแต่งได้ไม่ใช่ตัวเรา เราเป็นรู้ตัวเรานั่นแหละ เป็นรู้นั้นอยู่กับรู้นะเข้าใจ เอาย้อนกลับให้โยมหมูนี่โยมหมูเข้าใจไหมตอนเนี้ยย้อนไม้กลับให้โยมหมูนี่มีสองไม้อะไม้มันมาอยู่ข้างหน้าหมดเลยข้างหน้าไว้ข้างหน้าอันข้างหลังอัน โยมหมูนี่เข้าใจไหมตอนนี้เอาที่โยมอะไรนะเนี่ยที่โยมอะไรนะนี่ชื่อโยมอะไรนะโยมติ๋ว เออโยมติ๋วที่โยมติ๋วพูดนะโยมหมูเข้าใจไหมแล้วแล้วที่หลวงตาพูดแล้วเรียกโยมโยมติ๋วมาพูดโยมหมูเข้าใจไหมอ๋อเนี่ยโยมหมูเข้าใจไหมอ่ะ
เข้าใจในส่วนที่ตัวเองเคยปฏิบัติค่ะแต่ว่าไม่ได้ ไม่ทันได้ฟังของหลวงปู่กับหลวงตา
อ้าว
คือมัน
มันไปอยู่ตรงไหนเดี๋ยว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 
ใช่เลยค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ทันได้ฟัง
ไอ้ที่ไม่ฟังไม่ค่อยได้ฟังไปอยู่ที่ไหนไม่ทันได้ฟังไปอยู่ที่ไหน
เลยสังเกตรู้ของตัวเองอยู่ค่ะ ว่าว่าที่เมื่อกี้หลวงตาสอนเนี่ยรู้
อ๋อผ่านอันเนี้ยผ่านซะแล้วไปหมกมุ่นซะแล้วกลายไปเป็นตัวคิดไม่เป็นรู้ซะแล้ว กลายเป็นหมกมุ่นคุณคิดแล้วเนี่ยกลายไปเป็นตัวปรุงแต่งได้ไม่ใช่ว่ารู้ตัวเราปรุงแต่งเอาตัวเราไปเป็นตัวสังขารปรุงแต่งหมกมุ่นเลยกับตัวเองจะไม่รู้เลยว่าเขาคิดเขาพูดเขาคุยกันเรื่องอะไร อือหือ พาจดเด็ดไป เราสาเรียกโยมติ๋วมาเพื่อจะพูดให้กระแทก ไปถึงโยมหมูหลุดไปเลย ไอ้ที่เรามันหายไปเลยนะไปหมกมุ่นอยู่แต่ข้างในเราบอกว่าพยายามไปรู้ตัวอยู่ข้างในไอ้พยายามไปรู้พยายามไปรู้เนี่ยอันนั้นมันหมกมุ่นนั่นแหละมันเป็นตัวปรุงแต่งไม่ใช่เป็นรู้ ฮะเอาจะกลับละละละอ่ะอ่ะอ่ะ ได้ได้ได้ สาธุสาธุอ่ะ ได้ได้ซีดีได้หนังสือไปแล้วเนาะเอาไปอ่านไปฟังนะมันที่จะเข้าใจนะ พอ ฟังฟังเขาไม่ทันไม่อะไรก็ก็ไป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 เร่งอ่านเร่งทำความเข้าใจก็ อืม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  อืมเข้าใจไหมไหมล่ะเนี่ยที่ที่ ที่เขาพูดพูดที่ตอนต่อนนี่พอพอจะรู้เรื่องบ้างไหม เอาใหม่ที่เอา ก่อนจะกลับนะก่อนจาก เออยังไงอ้าวอ้าวอ้าวเข้าใจไม่เข้าใจยังไงที่นั่งฟังไม่รู้เรื่องหรือว่ายังไงพูดตามตรงได้เลยจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงก็เราคนมาใหม่ มันฟังทันเขาไหมยังไงทันหรือไม่ทันหรือว่ายังไงพอเข้าใจลางเลือนหรือยังไง อยากจะรู้เหมือนกัน
เรียบเรียงเรียบเรียง
เออเรียบเรียงอ่าเรียบเรียงให้เวลาเรียบเรียง อ่าแล้วพูดออกมาจากใจ
พอพอทราบคือคือต้องต้องแยกความคิดออกจาก คือความคิดก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าแต่ว่าตัวคือตัวหนูเนี่ยยังยังถามว่าก็ยังยังไม่สามารถก็ยังยึดติดอยู่กับความคิดนี่อยู่
อืม
ยัง ยังละไม่ คือไอ้ตัวตัวของตนเองเนี่ยตัวเราเองเนี่ยรู้
อืม
แต่ก็ยัง มันบางทีก็คือยังไปยึดติดในส่วนของความคิด
อืม ฝึกให้มันเป็นรู้ตัวเองแล้วก็จะอย่าหลงไปเป็นตัวคิด ให้เป็นรู้นะอ่า อ่ามาก็ได้ขนาดนี้ก็จะได้แล้วอ่ะ จ้ะสาธุ เอาหนังสือไปฟังตั้งใจไปไปอ่าน อ่าคนทุกคนทุกคนทุก คือความสุขความเจริญจ้ะ เอาเอาให้หมอ หมออะไรนะ ฮะ หมอหยกหยกยงเอาหมอยงเอาเอาไม้ให้หมอยงไหม ไอเนี่ย เมื่อกี้ที่โต้ตอบคุยกับโยมเขาโยมหมูโยม โยมติ๋วอะไรเนี่ยหมอยงเอาสรุปออกจากใจสิว่ามันพลาดจดเด็ดกันอะไรกันตรงไหนมันเป็นยังไงหมอยงออกสรุปออกจากใจแล้วหมอยงจะเข้าใจทั้งตัวเราเองแล้วเข้าใจทั้งคนอื่น ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนี่นี่นิดเดียว จิตใจไม่ปกติอันนั้นเป็นอะไร เออใช่เราจะไปสนใจอย่าไปสนใจแก้ไขปรับมัน ให้เป็นอะไร
ให้เป็นใจ
ใจที่รู้มัน อย่าไปเป็นตัวที่จิตใจไม่ปกติไอ้ตัวนั้นเป็นสังขารให้เป็นใจที่รู้ว่าใจไม่ปกติ ไอ้นั่นให้เป็นรู้